เฮ้ยใครมาใครมา
เอา
เออ
เขารู้ว่าเขาจะงานวันนี้งานกลางคืนแล้วเขาจะไม่นอนเขาจะนอนเป็นไง
ไม่ ไร
ก็ว่าจะเสียว่า
ไม่ได้ไร
ที่จริงเขาจะงอแงแหละ เวลานี้แล้วแต่เขาไม่งอแงเรื่องนอนเลย
เด็กเด็กแม่ไร เด็กได้เลย ไงเลย หาพ่อดีกว่า
หาพ่อดีกว่า
อย่างวันนี้
อย่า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 
มันอยู่น้ำผม
อย่า อย่าหลายเรื่องขนาดนั้น หรือว่าจะจะให้จะให้แม่ไปหาพ่อเหรอคะ
หาพ่อ
อ๋อได้ได้
ไม่เอาไว้แล้ว
ยายอนุญาตแล้วไปหาพ่อเลยไปเลยค่ะ ไปเลยนั่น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 
ไปหาพ่อเร็ว เนี่ย
อยากท้ายพ่อเนี่ยพ่อปวดขา
โอ้พ่อปวดขา
พ่ออยู่ ไม่ถึง
เนี่ย
น้อย
นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดเขากุ้มสิพ่อแบบนี้เลยค่ะเมื่อคืนเวทีสิโอนอัวแบบนี้ล่ะ
ผม
ไม่นอนไม่หนูไม่นอน
อ่ะ
ยายก็ดีใจเด้ได้เห็นลูกเห็นเต้าคนนั้นเห็นอยู่ครอบครัวเห็นบ่นั่นลูกหลานคอยกัน น่ะเสื่อนหลาย คิดเบิ่งรถบ่ยอมนอนมื้อนี้นอนเที่ยงบ่ได้นอนแม่น
ดิ
ไม่งอแงด้วยนะ คน
แม่กับแม่กับพ่อเลย
ทำไมหนูไม่นอน อะไรนะ
แม่กับพ่อเลย
อืม โอเค แม่กอดพ่อเลย เอา
บอกอะไรนะบอกอะไรนะบอกใหม่ที
เพชรเพชร
มีเรื่องไหม
แม่
เหม็น
แม่
เป็นพ่อปากไหม
ปากพ่อไหม
เป็นพ่อปากไหม
เหม็น
มันขี้เหม็น
มาวันนี้มุเจ้าเป็นไหน ลูกมุเจ้าเป็นไหน
ไม่แม่ เออแม่นั่งตรงนี้เหรอ
เออเออ
เหม็น
เหม็นเหม็น
อ๋อแม่นั่งตรงนี้เหม็นพ่อ
เอาเอาหนูเข้าไปเลย
ไม่มีน้ำผมไม่ถึงดีเหม็น
อ่ะ ให้แม่นั่งข้างบนแล้วหนูเข้าไปกราบพ่อกับแม่เลยเพราะว่าพึ่งพ่อกับแม่พึ่งมาไหนไหนกราบยังไงเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปกราบพ่อกับแม่เลยพ่อพ่อจ๋าแม่จ๋า
แม่กอดพ่อเลย
เอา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 พ่อกับแม่ขึ้นไปนั่งข้างบนเร็วๆ
สวัสดีหรือยัง
ไปไปจูงเอาจูงเอา
มามานั่งนี่
จูงจูงจูง
กราบกราบไหนกราบยังไง
นั่น นั่นนั่น
กราบเอากราบแม่ก่อนกราบแม่ก่อนน้องพลอยกราบแม่ก่อน น้องพลอยกราบแม่ก่อน
ไหนไหนกราบยังไงกราบเลยกราบเลยกราบเลย
อยากอายอยากอาย
น้องเพชรมาทางนี้ลูกน้องเพชรมาเร็วอ่าไหนเห็นไหม
อาย อ่ะอ่ะอ่ะ กราบเลยกราบเลย
อยากอายยังอยากอายยัง
น้องเพชรมาสิ เพชร
โอ้
โอ้ยไอทิศ
อยากอายยัง
หนูหมุนไป
ไปไปบอกพ่อก่อนแม่เร็วๆพ่อก่อนแม่ก่อน
ไปบอกพ่อก่อนแม่เร็ว
เร็ว
เพื่อนนะเพื่อนนะมามาน้องเพชรกอดพ่อคราวนี้ เพชรกอดพ่อหน่อย
นี่
เล่นกีตาร์เหรอ
หาวบ่พวกเจ้าว่าหาวคักบ่
ว้าย
มันนอนหลับแล้วตื่นแล้วเนี่ย
ควายแล้วก็น้องเต่า
เออความสุขหลายความสุข
น้องเต่าต้องซื้อขวดใหญ่เพราะว่า เพราะว่า เขาวิ่งไง
ไอ้เหยียบพลอย
อย่าเหยียบพลอยนะ
ไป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 หาแม่ไป
ป้าป้าไปก็เลิกกัน
มันนุ่ม
มันล้ม
เออไปซะ
แม่นั่งเลยแม่
เป็นตายที่อยู่เฉย
ต่อไม่
แม่แว่นตาใส่ยายแตน ยายแตนแว่นตาใส่อยู่นี่จะเมียแม่แตน
อยู่นี่
แม่จะแดงจะแดงขึ้น อันตรงเนี้ย
คุณเจอหุ่นใด
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนแม่เอาแว่นตามาใส่
เอาแว่นตาไปให้แม่ไปเอามาให้แม่นะ
ลุกขึ้น เปลี่ยนเพิดหน่อยยาย
อ๋อใช่ตัว อะไรคะ ป้า ต้นเมืองสองพันสอง ป้าเกิดมา
บอกบอกคุณย่าคุณยายเข้ากลุ่มหน่อยเข้ากลุ่มสนับสนุนหนูหน่อยนะคะ
ค่ะ
เข้ากลุ่มปิดฤดูกาลจะไลฟ์ให้ดูเย็นนี้เลยมีมีเดือนฉายแล้วก็มีน้องๆใจเกินร้อยนี่จับกลุ่มโชว์คาบาเล่
บุย
ให้เงินเขาคนละกลุ่มละสามพันเนี่ยเขาจับกลุ่มมาโชว์ให้เบิ่ง
บู ป้า นั่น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 
ก่อนน้ำสี
ไหมคะใจเกินร้อยจริงๆนะคะ
แล้วคือแถมฟรีนะ
อ่า
แถมฟรีที่จริงเราสิไล่ตะมือไล่อ่าไล่ตะมือปิดฤดูกาลเทื่อเดียว
ตูดไหมตูดเลย
วันนี้เขาได้แถมไหลมือนี่
แมนครับ
ให้เบิ้ง
ขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ กำลังรอให้มันเข้า เข้าห้องน้ำอยู่
เข้าห้องน้ำกับแม่ไหม
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะเอ้ยเห็นไหม
ก็
แม่จ๋าแม่
เอ้ย
ตั้งเกี่ยว
แม่จ๋าแม่
ตั้งเกี่ยว
อ๋อนี่อ๋อนี่เป็นคนถ่ายรูปเหรออ๋อน้องเพชรถ่ายเหรอ
เอาอุ้ม เอาอุ้มอุ้มสองคนเอาคนนี้ถ่าย คนนี้ถ่าย
มาพ่อมามามาอุ้มมาพ่ออุ้ม
ถ่ายหน่อย โอ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่ไปเลยเจ้าเบิ้ง
มามา
ตอนนี้ต้องให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาเยอะๆเขาจะได้เวลาขึ้นเวทีเขาจะได้เล่นได้นะคะ อ่ะ
ไปไหมไปไหมไปไหม
เห็นไหม
ไปเล่นน้ำก่อน
ไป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 
เออตอนนี้ยังอายอยู่
ตะเบะ
จะเบ้อเออจ้าโบะ
ตะเบะ
จ้าโบะ
ไปไป
ยายเข้ากลุ่มแล้วขอบคุณค่ะเข้ากลุ่มเยอะๆค่ะ
แม่ปวดท้องแม่เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
แม่เข้าห้องน้ำก่อน
มามามาลูกมา
ไม่
ลูกจะพาไปเล่นน้ำ
ไปด้วยเลย
เอาไปเข้าห้องน้ำเลยไป
ท่วงเป็นยังอยู่เคยพาเขา
เข้า <laughs> ห้องน้ำเลยไปเข้าไปด้วยกัน เฮ้ย โอเค
โอ้ยจะเหม็น
แอน <laughs> ตัดผมมาให้มือเศร้าเล่น
ดิ
ขนาดขนาด
เปลี่ยนอะไร
ขนาด
เปลี่ยน
เอ้ย
ดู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 ไปเอาชุดว่ายน้ำก่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำสระน้ำ
คนนั้นเปลี่ยนแล้วเหลือคนนั้น โอเคค่ะ ดูนะลูกซ้ายข่อย
หนูไปเล่นสระว่ายน้ำแล้ว
ดูนะ
โอ้ย
ลูกซ้ายข่อยก็ใหญ่แล้วลูกสาวข่อยก็ใหญ่แล้ว
เอาชุดว่ายน้ำรอลุงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงมานะ
หลานสาวข่อยก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ
เดี๋ยวลุงมารับนะคะ หอมแก้มเลยค่ะ
้ย พี่น้องเอ้
เว้
ย
โอ้ยหาวแล้ว
ยง่วงหรือยังคะ
ไม่ช่วย
เฮ้ยง่วง
<laughs> ไม่ง่วง
เมื่อกี้ทำอะไรคะ
หาว
หาวนอนไหมคะ
ไม่หาเลย
ไม่หาวยังไงอ้าปากกว้างกว้างเลย
เออไม่หาวนอน
ไหนไหนไหน
เอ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 ไหม
เน่ตาตาจะเบิ่งมุงลวดเจ้าตา
โอ้ยเป่าแผลให้หน่อยปวด
พูดล่ะอาทิตย์
ปวดแผลอีกแล้วปวดแผลอีกแล้ว
เป่าเป่าให้หน่อย
เป่าเป่าเอาทำแผลให้หน่อย
หมอ
ไปกัน
ไปกัน
หนึ่งสองสามไปกันเลย
เออ เออหนึ่งสองสามไปกันเลย
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงไหน
กันเลย
เออ
หอมหน้าผากหน่อยยังไม่หอมเลย
ร้องเพลงอะไรลูกร้องเพลงอะไร
เอาลองเต่าให้ฟังหน่อยพี่
ดาวโอ้ยดาว
โอ้ยอย่าทำแรงขนาดนั้นมันเจ็บ
เต่ามันมี เต่ามีอะไร
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บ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 
ที่ตีนเดินมามันทำหัว
โอ้โห
เอา
มันทำหัว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
ไม่ต้องเดินนะตรงนี้
เออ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 
อย่าไปดึงของลุงวิทย์นะเจ็บนะ
เออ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 
เจ็ด เจ็ด
หาวแล้ว
ง่วงยัง
เต่าเอ้ยเต่า
ดูตาทำไมเป็นแบบนั้นถ้าไม่ง่วง
เต่ามันมีสี่ขา ตาเล่ตาเล่มีคนทำมุ้งลวดตาเล่แล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวลุงจะบอกนะว่า
อย่าไปทำนะลูกออกมา
หนูนอนแล้วลุงไปซื้อของกลับมาเราค่อยไปเล่นน้ำกันนะคะ
โอเค
โอเคนะคะ
มามามา
หนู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 เตรียมชุดว่ายน้ำไว้นะคะ
โอเค
เดี๋ยวลุงพาแม่ไปซื้อของแล้วลุงพาไปเล่นน้ำเนาะ
เย้
สระน้ำเนาะ
อาไปไหน
รู้เรื่องไหมนี่
เอออาร์ตไปไหนนะ
อาไปไหนไปเที่ยว
อ่า
อาจจะพาแม่ไปซื้อของกับลุงกับพ่อหนูรออยู่บ้านนะคะ
โอเค
อ่า
หนูนอนรอนะคะ
เอ๊ะไปไปไป
พลอยไปไม่ได้พลอยยังไม่ได้นอน เดี๋ยวกลับมาไปเล่นสระว่ายน้ำเนาะ
ไม่
ชุดว่ายน้ำอยู่ไหน
ไม่
อู้ไปดูชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำหนูเอาไว้ไหนไปเอามาให้ลุงดูไปแล้วเร็วๆ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตะเล่เอ้ยคนเล่นมุ้งลวดแล้วนี่
ไหนชุดว่ายน้ำอ่ะ
เอา
เอา อยู่อยู่นี่ไงลูกอยู่นี่ไงชุดว่ายน้ำหนูเนี่ยเนี่ยหนูเปิดเปิดดูดึงออกมา
อยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นข้างบนข้างบน นี่เนี่ยค่ะนี่ตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย หนูดึงออกมาเลยค่ะเออนั่นไง เนี่ยชุดว่ายน้ำหนูเยอะเลยฮะหนูจะใส่ตัวไหน
ไอตัวนี้
แตงโมใส่แล้ว เยอะเลยชุดนอนชุดว่ายน้ำหนูเยอะเลย
หยิบไว้นะนอนตื่นขึ้นแล้วลุงจะมารับนะคะ
อืม ค่ะเนี่ยยายเก็บไว้ให้เยอะแยะเลยชุดใหม่ก็มียังไม่แกะเลยก็มี อยู่กรุงเทพก็มี
ของใครคะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ใช่ใช่
อืม
ใช่น้ำ
ใส่เล่นน้ำ
แม่ใส่
โอ้ยวังลูกข่อยใส่แม่โอ้โอ้โอ้เก่งจังโอ้ โอ้ย
ใช่ตรงนี้
อ่าใส่หรือใส่หรือใส่ยังไงเฮ้ยเฮ้ยใส่แล้วใส่แล้วใส่ชุดว่ายน้ำแล้ว ฮึดเอ้ย เอ้ยใส่ไม่ได้เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหม โอ้โหพยายามจังเลยอุ้ยโดดสองขาเลย โอเค ยายยายเอาไปนี่เอาไปใส่อู นี่ ใส่เลยให้คนนั้นนอนก่อนแล้วค่อยจะเอาออกคนนี้นอน เอเอนะลูกเด้อเอเอไป เอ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 ไปก่อน
เปิดประตูเปิดประตูขั้นเปิดประตูขั้นเห็นไหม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 เปิดประตูเห็นไหม
แม่แม่
แม่อยู่นู้นไม่เข้าห้องน้ำฮะ
แม่เบียร์ของผมเครื่องรถอยู่ไปปั่นเรื่องลงมาไว้วะ
แม่เข้าห้องน้ำ แม่ไปไหนแม่แม่คนวะ ปิดเลยลงวิทย์เห็นไหม แม่เข้าห้องน้ำอยู่
แม่นี่เราทำไมตรงนี้
<laughs> แม่แม่ไปไหนแม่แม่นี่แหละยุ่งสิละมุสอนแม่แม่ไปไหนแม่พ่อพ่อพ่ออยู่ไหนพ่อ นี่แหละย้ำย้ำเครียดให้กัน อย่าออกไปนะลูกย้ำเครียดให้กันนั่น ลูกนี่นะเฮ็ดให้ถือกัน
ไม่เป็นว่าเขียนแค่เขียน
พ่อ กอดแม่เลยแม่กอดพ่อเลยเห็นไหม
อ๋อนี่ชุดเช้าไปน้ำเลย
แมน
ไปเลยเหมือนเล็กเหมือนเล็กมันไป
ต้นชูชีพ
มันก็ลอยได้เลยนะนี่
เหรอ
เออเอาปล่อยทุกป่องทุกป่องเลย
ลอยก็ได้อยู่แหละแต่คนยังไม่ว่ายไม่เป็นอ่ะเด็กอ่ะ
มันว่ายไม่เป็นมันก็ไม่จมไง
โอ้ยอยาวาถอมือนั่นผู้ใดเฮ็ดลูกหลานข่อยจมลง
มือเขาไปเที่ยว
เออ
บ่ละอัน
ที่ไหนยัง
ใส่อันนั้นเนาะ
มือยังไงมันบ่ทันได้เป็นไหมเนาะไปวางลงมันก็โว้ยใครตอบบ่เป็นหวัด เจ้าล่ะ
เออข่อยนี่แหละ ปีเท่าไหร่
จะได้ ฮะ
ปีอันนั้นก็ปีสองเดือนหนึ่งเนาะอันนี้ก็สามสี่สามปีแล้วเอาใส่ชุดว่ายน้ำไหมนี่
เออ ต้องให้ต้องให้เขาทำให้เป็นก่อนค่อยวางเขา มันมีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละ ค่อยไม่ให้ลงหรอกถ้าไม่ค่อยไม่อยู่ด้วยอ่ะ
เอา ไปหนูใส่แล้วยายแตนไปไปเออเออเห็นไหมก็ทำท่าว่ายน้ำเหรอเออน่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เล่นน้ำเร็วไปเล่นน้ำ
ตาเล่เลย ตาเล่เล่นน้ำแล้ว
เหนื่อยจังเลย
เหนื่อยจังเลย
เอาว่าอย่างนี้
เห็นเห็น
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ว่ายน้ำว่ายน้ำอู้ดูอืมดูครูสอนว่ายน้ำสิ
ไม่เหนื่อย
ต้องเอาไปเลี่ยนหลายน้ำเยอะ ต้องไปเลี่ยนหลายน้ำเยอะ
แดงใส่ไหม ไม่ใช่หยอก
ไม่ใช่หยอก
ไม่ใช่หยอกก็เจ๋ง
ให้ให้ยายแตนใส่ได้ไหม
ไม่นี่ของคอยนะ
เอามาให้ลุงเก็บไว้มั้ย
อ๋อนี่ของพลอยเห
เอามาให้ลุง
นี่ของ
รอ
เก็บไว้
คอยนะ
จ้า งั้นยายแตนไปซื้อใหม่เหรอ
ไม่
เอายายแตนอยากไหว้ด้วยอ่ะ
ไม่นี่ของคอยนะ
จ้าก็นี่ของพลอยแต่ว่ายายแตนอยากเล่นด้วย
ตอน นี้นี่ของคอยนะ
อ๋อตะเล่นี่ของพลอยนะ
ครับ
ให้ยายเล่นได้ไหม
ไม่นี่ของคอยนะ
โอเคมันจะหักคอเจ้าแล้วตอนเนี้ย <laughs> แขนคนละแขนใส่ผิดข้างแล้ว อะได้ยัง
ได้แล้วเนี่ย แขนนี้ออกมา
แขนนี้ออกเอาแขนขวาออก
เอาแขนนี้ใส่แขนนี้ สอดเข้าไป
โอเคได้ยัง
เดี๋ยว
ติ๊บแท็บ ติ๊บแท็บ หนูจะใส่อย่างนี้นอนเหรอคะ แม่ออกมาแล้ว แม่ดูเขาว่ายน้ำ ล้อเจ้าเลย
นี่มันเหลือหรอ
อืม
น้ำใหญ่จ้า
นอนแล้วคนนี้เอานอนเอาคนนั้นหลับก่อนแล้วเขาจะเอาคนนี้ใส่อู
ไปแม่ไปแล้วมันจะสาย
พยายน้ำ
โอเคตาเล่พาไปนะ
โอเค
เดี๋ยวตาพาไปนะตา
อยู่เรียง
โอ้ยพอไปที่จิตแน่น้ำ
โอ้ยเสียงยังเอ้ย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกับตาอยู่โน่นก่อนตาอยู่โน่นก่อน
เสียงยัง เสียงยังเอ้ยเสียงยัง
โอเคไปแล้วเรียบร้อยมาได้
กลับบ้านดีกว่า
<laughs> กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านไหนกลับบ้านไหน
กลับบ้านไหนลูก
กลับบ้านไหน
บ้านนี้ แม่หาแม่
บ้านไหน
หาแม่เห็นไหมหาแม่
หาแม่ หาแม่ดี กว่า
หาแม่ดีกว่า
<laughs> หาแม่ดีกว่า อย่างนี้เหรอคะ
กลับบ้านดีกว่าจ้า
หาแม่ หาแม่
หาแม่ดีกว่าจ้า
หาแม่ดีกว่า
อันนี้คือเสียงหัวเราะในความสุขของข่อย่เด้อพี่น้องข่อยข่อยมีความสุขกับหลานข่อยได้เห็นหลานเห็นลูกเห็นเต้าข่อยมา
ใช พูดต้องมีหางเสียงอย่างนั้นนะลูก หนูเวลาหนูพูดหนูต้องมีหาง
ฮ่าย
หาแม่ดีกว่าจ้า
เสียง นั่นแหละเยี่ยมมากเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เห็นแต่ว่าเจ้าวัดสลาดบ่ว่าแต่ว่าตาว่าต้องมีหางเสียงเขามีจ่าทันทีเลยเห็นบ่ เนี่ยโอ้โห
อุ้ย
อันนี้เจ๊พลอย
อุ้ย
อ่า
อ่าเดี๋ยวตาพาไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำเรา โอเคไหม เดี๋ยวตาสอนให้
โอเค
ไม่ต้องไปเรียนไง ก่อนไปโรงเรียนก็ว่ายน้ำไปแล้ว
ไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้นรอเขากำลังมาเขาให้เขาคนนั้นมาแล้วเขาก็ขึ้นอู่ไปเลยเดี๋ยวยายทำนมให้นะคะ
อันนั้นอันนั้นของใคร
ไม่ ไม่ได้ไงล่ะลูก
ของใคร
น้ำเปรี้ยว
ไม่ใช่ของพี่นะ
โอนมเปรี้ยววิตามินซ
วิตามินีซีอ๋อ
เขาเรียกวิตามินซีลูก
กินไหม กินไหมนะตา
ไม่ไม่
เออเอาออกเออเอาออกเลยตาเออโอเค
มันโอ้ ร้อนแล้วเหรอ เอาเอาไว้ไปเล่นน้ำเนาะ
นมหมดไหม
ไปใส่เล่นน้ำนะลูกเนาะ
ยายนมหมดไหม
ไม่
ฮะ
เปรี้ยว
เอาเอาไปเอานมไปใส่ไหม มันเที่ยขนาดนั้น เที่ยขนาดนั้นน่ะกล้อง เที่ยขนาดนั้นไม่เหลือหรอก <laughs> จะบ่ายสองแล้วเนี่ย ไปเลยคนนี้ต่อ
เอาอีก
สองหกเก้าเมื่อวานออกน้อยค่ะ
เอาอีกแล้ว
ว้ายไม่ได้รีดติ สองหกเก้าเลขออกห้าน้อย ป้าผู้ใดถือแน่ มันหมานเด้อ นี่อาจจะได้พวงมาลัยเหรอตัวนี้อันเถอะผู้ใดหมาน <laughs> น่ารักค่ะ แต่ว่าสอบออกกันเลขเล้ากับเลขหาน้อยล่ะเราไม่ค่อยเล่นบ่เป็น อ่ะไปเลยค่ะ ไปเลยจ้าไปนอนนะลูกนะเอเอให้ตาเอเอเด้อ จ้า ไหนอะลูกนกเหรอ นก นอนได้แล้วเห็นว่าถิ่นหมองนอนนี่นั่นพอนอนหลับแล้วก็เอาเอามาเข่านั่น พอนอนเราเอาเข่าอู้อู้เข่าห้องแอร์ ออกลาวน้ำจ้ะแม่ป้าดออกลาวน้ำ บุย เออซื้อว่าเป็นเนาะ สองหกห้า เบิ้งเบิ้งเบิ้งว่าหันในซ้ำไหนนุ่งเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้ง รับแล้วพ่อรับแล้ว
ดูว่ามัน
เพียหลายรับแล้ว สองหกหกสองอือเก้าหกสอง สองหกป้าดเลขนะ หลับแล้วเรียบร้อยค่ะบ่ฮันในซ้ำไหนยุ่งเจ้าเบิ้งบ่เสียข่อยเอาเขาอู้อยู่นี่ นะ อืม หลับแล้ว
เยอะครับ
เที่ยคักเที่ยเนี่ย กินนมมาเหมือนได้นั่นเบิ่งเบิ่งอัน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 นั้นก็อยู่อยู่มือนั่น
เออ
วิตามินซีก็อยู่มือ เห็นไหนเจ้าว่า
ระวังลงแบบนี้
ว่าแวบๆอยู่กับหลับขันหอดย้ำ โอ้โหแต่ตนแต่สูน้องพ้อยไหม รับไว้ให้ จังไปหอดจังไปเปลี่ยนแพมเพิร์ด เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเมิดเสียงแล้วผู้หนึ่งก็เมิดเสียงแล้วเบิ่งผู้หนึ่งครั้งนี้ก็ กำลังใจคุณแม่แตนคนเก่งสุดยอดขอบคุณค่ะเบิ่งลูกคอยดู <laughs> สภาพผู้นี้คอย เนี่ย โอ้ย โอ้ยบอกแบบแบบอยู่กระลับ ละเอ้ยอีหล่าแม่ นอนหลายขาออกลูกออกขาออกเออ เฮ้ย ออกกัน นอนทาไหมลูก นอนทาไหมนอนทาไหม หล่าคนงามยายนี่ คนน่ะ แล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พาเขาเล่นอยู่นี่เราต้องมือเศร้านี่ เออบัดนี้ แม่นถาบ่งอแงขนาดง่วงเด้นี่ ถาถาแม่ลงมา มื้อนี่ ถาแม่แล้วก็ถาพ่อ อยู่ร่วมกันแล้วก็เห็นเขาแล้วก็นอนตัวบัดนี้ บัดนี้เหลือผู้หนึ่งตัวมัน เหลือผู้นั้นน่ะ กำลังมา นั่นน่ะนอนมื้อนี้ เดี๋ยวน้อยก็พลิกดอกพลิกไปพลิกมาทาเพิ่นดอก น่ะ เรียบร้อยแล้ว เอาเขาเขานอนพื้นได้จ้ะที่จริงน่ะนอนพื้นก็ได้แต่บัดนี้คนมันหลาย ถ้าถ้าเพราะว่าเดี๋ยวกับผู้นั้นมาผู้นี้มาเขาสิบ่ยอมนอนเด็กหน่อยหมู่นี่สองคนนี่ แต่ขันใส่อูแป๊บเดียวเขาหลับหลับแล้วอุ้มเขามาสิก็ได้คือเก่า เขาบ่ได้ติดอันอูเด้เด็กหน่อยหมู่นี่ มันสมมติว่าเขาไปหันไปนี่ไปน้ำหมอลำมันสิพานอนพานอนพื้นนอนหยังทั้งละอาดนี่ก็นอนเซยเขาบอกว่านอนเด้อเขาตบดากนอนนั่นสิคือหลับเลย <laughs> หลานนอนเราบัดนี้ หานอนที่ <laughs> โอ้ยดึงออกเมื่อเช้านี่สุดอัน อันคุณยายเพิ่นตัดมาให้ ก็อยากใส่ให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าหลานใส่บัดใดมันเอาอ๋อมันคุ้มดึงมานี่ใส่อีกสุดหนึ่งก็บ่เอา นี่สุดสาม วันปิดวงน้องมีมาลัยอยู่ค่ะ บ้านฮักน้องพีพีเอาติ <laughs> บ้านฮักน้องพีพีบอก น้องเก่งฉลาดพัฒนาการไวมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลี้ยงซอยกันนี่แหละมุเจ้าก็ ทักมามุเจ้าก็เว้ามาผู้หนึ่งมีดีอันใดก็เว้ามา เอาคนนั้นเข้ามากันเด้อบัดนี้เด้อ พี่น้องจ้า เฮาก็สิได้พักผ่อนเด้บัดนี้อยู่นำกันโดนละ หลานนอนเหรอเฮาก็นอนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณดาวสี่ร้อยหกสิบเอ็ดดวง ขอบคุณ ตาออกแล้วน้ม เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อืมบอกพ่อแม่กอดกันก็เป็นเมื่อนั้นพ่อหน้าโบสถ์เพิ่นขึ้นไปเพิ่นไปบอกพ่อเพิ่นว่าพ่อยิ้มแน่เพิ่นว่ายิ้มยิ้มพ่อยิ้มพ่อย <laughs> พ่อก็ได้ยิ้ม โอเคค่ะสวัสดีค่ะ